สวัสดีครับ วันนี้เกษตรวันหยุดจะพาท่านทุกท่าน มาที่ตำบลบางคนทีอำเภอ บางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อันนี้มาดู ร่องสวนมะพร้าวน้ำหอม ของเพื่อน นะครับที่มาปลูก มีบ้านอยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ จะสังเกตว่า มะพร้าวน้ำหอมที่นี่ ใช้เวลา 3 ปีในการติด ลูกติดผล เนื่องจากนี่ครับ มีร่องน้ำ ทำเป็นร่องสวนแล้วก็ร่องน้ำโดยแม่น้ำที่ผ่านมา จะใช้แม่น้ำจากคลองดำเนินสะดวก ผันน้ำเข้ามา น้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี ระบายน้ำออกมาผ่านคลองดำเนินสะดวกก็จะมา ถ่ายทอดมายังสมุทรสงครามสมุทรสาคร มาออกยัง สมุทรสงคราม ลงทะเลต่อไปอันนี้ครับน้ำก็จะผ่านเข้าร่อง แล้วต้นมะพร้าวที่อยู่ตามร่อง นะครับจะใช้เวลา3 ปีในการติดลูกออกผล นะครับจะสังเกตว่า ข้างในนี้นะครับมะพร้าวอันนี้น่าจะปลูกมา ประมาณ10 ปีแล้วครับมะพร้าวที่ น้ำหอมที่มีนะครับ ตัวนี้ ประมาณ9 ไร่ครับที่ตรงนี้ นะในน้ำก็จะเลี้ยงปลา จะเป็นปลาตะเพียนปลากินพืช เมื่อเช้าได้ลองให้อาหารปลาดูแล้ว ทาง เจ้าของสวนเขาได้ให้ผักผลไม้จาก ที่ไป ตลาด มา ขายเหลือก็จะเอามาให้ปลากิน ครับอันนี้มะพร้าว ซึ่งเมื่อเช้าก็ได้ลองชิม เนื้อมะพร้าวนะครับที่ ได้ลองผ่าดูก็เนื้อหอมหวาน นะครับเพราะว่ามีน้ำ มีความชื้นตลอดเวลา นะครับจะสังเกตดูเพราะว่าเรา ไม่สามารถข้ามร่องไปได้ครับนะร่องน้ำ นะคุณคอน่าจะกว้างประมาณ2 เมตรนะครับ ระหว่าง ร่องนะครับ2ร่องก็จะประมาณ4 เมตรนะครับ เมื่อเช้าก็ได้พายเรือไป นะครับเข้ามา ชมแล้วก็เข้ามาเก็บ ส่วนในร่องก็จะมีต้นกล้วยนะครับอันนี้กล้วยไข่ นะครับกล้วยไข่ เนี่ยมะพร้าวก็จะมีแซม นะตรงนี้ก็จะเป็นคันแดนกั้นระหว่าง ที่นะด้านข้าง ก็จะเป็นสวนมะพร้าวเหมือนกัน นะครับที่นี่ข้างๆก็จะเป็นสวนมะพร้าวพื้นที่ตรงนี้ก็จะปลูกมะพร้าวซะส่วนใหญ่เป็นพืชเศรษฐกิจ นะครับก็จะ ปลูกครั้งหนึ่งก็จะอยู่ได้ประมาณ 20-30 ปีแล้วก็จะตัด นะครับแล้วก็จะปลูกใหม่ พอปลูกใหม่เพื่ออีก3 ปีได้ผลก็จะตัดต้นเก่าทิ้งนะครับอันนี้ มาซูมดูครับมะพร้าว นะครับ เข้าไปอันนี้ นะครับโรคระบาดก็มี เหมือนกันนะครับก็คือด้วง นะครับ อันนี้ต้นกล้วยนะครับที่ทำปลูกไว้ระหว่างแซมร่อง มะพร้าวร่องน้ำนะครับ มีต้นหม่อน แต่หลักพืชหลักก็คือต้นมะพร้าว นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูเนื้อมะพร้าวที่ ได้งัดผ่าเมื่อเช้า นะครับ